เรียนท่านคณะกรรมการการประกวดนวัตกรรมทางการศึกษา ภายใต้เป้าหมาย โฟร์ คิว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวอรัญญาพลเจียง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นส้าน ขอนำเสนอนวัตกรรมทางการศึกษา ภายใต้เป้าหมาย โฟร์ คิว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงใหม่ เขต สาม ประเภทผู้บริหาร ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ชื่อผลงาน นวัตกรรม BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ความเป็นมาและสภาพปัญหา คุณภาพของการจัดการศึกษาย่อมเกิดขึ้นได้ ถ้ามีระบบการบริหารจัดการที่ดี ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ มีเป้าหมายที่ชัดเจน สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ กล่าวคือมีภารกิจหลักที่ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียน สามารถดำเนินการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้ได้คุณภาพตามที่หลักสูตรกำหนด ภายใต้การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับนโยบายการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หมายถึงการรวมตัวร่วมใจ ร่วมพลัง ร่วมทำ และร่วมเรียนรู้ ร่วมกันของครู ผู้บริหาร และนักการศึกษา บนพื้นฐานวัฒนธรรม ความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร ที่มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน โดยทำงานร่วมกันแบบทีม ครูเป็นผู้นำร่วมกันและผู้บริหารแบบผู้ดูแลสนับสนุน สู่การเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ เปลี่ยนแปลงคุณภาพตนเอง สู่คุณภาพการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นความสำเร็จและประสิทธิผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนของครูยังต้องได้รับการพัฒนา ส่วนใหญ่ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานตำแหน่ง ทั้งการออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนยังมีผลการประเมินคุณภาพยังไม่เป็นที่น่าพอใจ การใช้วิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research เป็นกระบวนการขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนตามสภาพปัญหาและความต้องการ โดยโรงเรียนบ้านต้นส้าน ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ได้สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community โดยการใช้รูปแบบ BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพเพื่อครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาจนประสบผลสำเร็จ เพื่อเป็นการต่อยอดความรู้ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านต้นส้านอย่างเต็มศักยภาพ สอง เพื่อให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านต้นส้าน มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าหมายเชิงคุณภาพ ร้อยละร้อยของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านต้นส้าน มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การออกแบบนวัตกรรม แนวทางการใช้นวัตกรรม เพื่อพัฒนาหรือวิธีการที่จะแก้ไขปัญหา นวัตกรรม BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านต้นส้านนั้น มีพื้นฐาน ข้อมูล ทฤษฎี และหลักการในการดำเนินกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนบ้านต้นส้าน ได้จัดทำนวัตกรรมการศึกษาขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ชื่อว่า นวัตกรรม BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารคุณภาพ บอส สู่ครูคุณภาพ Teacher และลงสู่ผู้เรียนคุณภาพ Student โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี มาเป็นตัวขับเคลื่อนในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ดังนี้ บอส ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาถือเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญที่สุดในสถานศึกษาที่จะสามารถจัดการศึกษาได้อย่างสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ครบถ้วนในกระบวนการ ผู้บริหารสถานศึกษามีทักษะและกระบวนการบริหารที่ครบวงจร โดยใช้ทฤษฎี พี ดี ซี เอ มีการวางแผน นำไปปฏิบัติ ตรวจสอบหรือประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขเพื่อวางแผนในการพัฒนาการจัดการศึกษาในขั้นต่อไป โดยสรุปคุณลักษณะผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มี ห้า องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง การเป็นผู้นำที่พึงประสงค์ สอง การมีวิสัยทัศน์ สาม การมีมนุษยสัมพันธ์ สี่ ความสัมพันธ์กับงาน ห้า ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม Teacher ครูคุณภาพ คุณภาพการศึกษาเป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษาในทุกระดับและทุกระบบ หน่วยงานทางการศึกษา ผู้บริหาร ครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ คุณภาพการสอนของครูเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการศึกษา ครูคุณภาพจะเป็นผู้ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สมรรถนะของครูอันแสดงถึงความรู้ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นของครู ซึ่งจะช่วยและเอื้อต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ความรับผิดชอบ และการจัดการเรียนรู้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ลักษณะของครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง Experience ครูมีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ สอง Extended ครูมีทักษะการแสวงหาความรู้ สาม Expanded ครูมีความสามารถในการถ่ายทอดหรือขยายความรู้ของตน สู่นักเรียนผ่านสื่อเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ Exploration ครูมีความสามารถในการเสาะหาและคัดเลือกเนื้อหา ความรู้หรือเนื้อหาที่ทันสมัย เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนผ่านทางสื่อเทคโนโลยี ห้า Evaluation ครูเป็นนักประเมินที่ดี มีความบริสุทธิ์และยุติธรรม และสามารถใช้เทคโนโลยีในการประเมินผล หก End User ครูเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่าและใช้ได้อย่างหลากหลาย เจ็ด Enabler ครูสามารถใช้เทคโนโลยีสร้างบทเรียน แปด Engagement ครูมีความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันผ่านสื่อเทคโนโลยี จนพัฒนาเป็นเครือข่ายความร่วมมือ เช่น เกิดชุมชนครูบนเว็บ เก้า Efficient and Effective ครูสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งในฐานะที่เป็นผู้ผลิตความรู้ ผู้กระจายความรู้ และผู้ใช้ความรู้ Student ผู้เรียนคุณภาพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นบทบาทหน้าที่และภารกิจสำคัญของสถานศึกษา โดยอาศัยแรงศรัทธาเชื่อมั่นจากผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านต้นส้านได้ให้ความสำคัญต่อนักเรียนเป็นอันดับแรก และถือเป็นหน้าที่โดยตรงที่ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกคนในโรงเรียนจะต้องปฏิบัติต่อนักเรียนด้วยความรัก ความเมตตา เพื่อพัฒนาให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตใจ มีชีวิตอย่างมีความสุข เป็นพลังสำคัญเพื่อนำสังคมให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศ โดยมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีทักษะครบทั้ง ห้า คิว ได้แก่ หนึ่ง ไอ คิว Intelligence Quotient คือพัฒนาผู้เรียนให้มีความเฉลียวฉลาดทางสติปัญญา มีทักษะกระบวนการคิด และมีนิสัยใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต สอง อี คิว Emotional Quotient คือพัฒนาผู้เรียนให้มีความมั่นคงทางอารมณ์ และแสดงออกอย่างเหมาะสม สาม ซี คิว Creativity Quotient คือพัฒนาผู้เรียนให้มีความฉลาด คิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดจินตนาการ หรือแนวคิดใหม่ๆ สี่ เอ คิว Adversity Quotient คือพัฒนาผู้เรียนให้สามารถทำงานภายใต้สภาวะกดดันได้ดี มีทักษะการแก้ปัญหาและสามารถปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ห้า เอ็ม คิว Moral Quotient คือพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความเป็นไทย โดยทุกเช้าในแต่ละวัน ผู้เรียนทุกระดับชั้นจะรวมตัวกันในคาบโฮมรูม เพื่อฝึกสติ สมาธิ และปฏิญาณตนว่าจะเป็นคนดีก่อนเข้าเรียนเสมอ วิธีดำเนินการสร้างพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ประชากรกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านต้นส้าน จำนวน สิบ คน สอง เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา ได้แก่ แบบประเมินความพึงพอใจของครูต่อรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม ขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือ ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของการสร้างแบบสอบถาม สอง กำหนดแผนผังการสร้างแบบสอบถามตามประเด็นที่ต้องการสอบถาม สาม ร่างแบบสอบถามตามประเด็นที่กำหนดไว้ในแผนผังการสร้างแบบสอบถาม สี่ จัดพิมพ์แบบสอบถามความพึงพอใจฉบับร่าง ห้า ตรวจสอบคุณภาพแบบสอบถามโดยผู้เชี่ยวชาญ สี่ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสอบถามผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนบ้านต้นส้าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบ คน ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลโดยการหาค่าร้อยละ และวิเคราะห์ข้อมูลจากข้อวิพากษ์และข้อเสนอแนะ และสรุปผลการศึกษาจากการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม ผลจากการนำ BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ไปใช้ในการบริหารจัดการ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ คือ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างเต็มศักยภาพ จากผลการประเมินความพึงพอใจของครูต่อรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แต่ละข้อได้ดังตาราง จากตารางพบว่า ความพึงพอใจของครูโรงเรียนบ้านต้นส้าน ต่อรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งเจ็ด โดยเมื่อพิจารณาในรายด้านพบว่าด้านการแก้ปัญหามีค่าเฉลี่ยมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่แปด รองลงมาคือ ด้านวิสัยทัศน์ร่วม ด้านภาวะผู้นำร่วม ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่สี่ และ สี่จุดสองสี่ ตามลำดับ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ จากการสร้างนวัตกรรม BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ได้มีการเผยแพร่ทางช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มไลน์ผู้บริหารโรงเรียน ในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ตำบลแม่สูน สอง หน้า เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนบ้านต้นส้าน สาม โรงเรียนต่างๆที่สนใจทำหนังสือราชการขอความอนุเคราะห์นำไปเป็นแนวทางในการบริหาร สี่ จากการศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านต้นส้าน ห้า กลุ่มไลน์ผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กในอำเภอฝาง การนำนวัตกรรม BTS Model พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อครูสู่ผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้ในการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านต้นส้าน ได้เผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาได้ทุกช่องทาง จากการนำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ภายในโรงเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านต้นส้าน โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับ ดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ขอบคุณค่ะ